สวัสดีค่ะ หมอปุ้มนะคะ แพทย์หญิงสิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ค่ะ วันนี้นะคะ หมอจะมาชวนเพื่อนๆทานโยเกิร์ตกัน ซึ่งวันนี้ที่หมอจะมาชวนทานเนี่ยเป็นโยเกิร์ตที่หมอทำเอง เป็นโยเกิร์ตที่ทำจาก นมพืช ซึ่งโยเกิร์ตที่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยมักจะทำจากนมวัว แต่รุ่นใหม่ๆก็มีแล้วนะคะทำจากนมพืช แต่ถ้าเกิดว่าเราทำเองเนี่ยเรามั่นใจไงปลอดภัย ชัวร์ว่า1เราไม่ใส่น้ำตาลแน่นอนโยเกิร์ตของเราไม่มีน้ำตาลที่เป็นสารกระตุ้นการอักเสบให้ร่างกาย ถ้าถึงเราซื้อโยเกิร์ตนมพืชมาก็ไม่แน่ใจมันใส่น้ำตาลไหมหรือตอนที่เขาทำอยู่เนี่ยเขาเอามาขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยมันก็ต้องมีสารกันเสียสารกันบูดสารคงตัวใช่ไหมมันก็ต้องมีพวกนั้นแต่ถ้าเราทำเองเนี่ยไม่เลยค่ะทำสำหรับพอกิน1อาทิตย์แช่ไว้ในตู้เย็นอย่างเงี้ยแล้วเราก็เอามาทานได้แล้วที่หมอเคยพูดแล้วเรื่องนมพืชกับนมวัวถ้าใครไม่เคยฟังคลิปกลับไปฟังได้นะคะว่าเราควรจะเลือกนมชนิดไหนเพราะว่า ถ้านมวัวเนี่ยก็สรุปคร่าวๆก็คือมี น้ำเหลืองวัว มีฮอร์โมนจากแม่วัวเอสโตรเจนก็สูง มียาปฏิชีวนะต่างๆที่เขาฉีดป้องกันเต้านมอักเสบให้วัว มี IGF-1 เป็นตัวที่เร่งการโตของเซลล์ เพราะลูกวัวโต เร็วกว่าลูกคนเนี่ยถึง4เท่า มันก็มี IGF-1 เข้าไปสูงมันก็กระตุ้นให้สมมติเนื้องอกมาลงมะเร็งก็จาก IGF-1 ที่เราได้รับมากเกินงั้นถ้าเกิดเราทำเองได้เนี่ย โยเกิร์ตจากนมพืชจะ work มากๆนะคะซึ่งหมอก็ถามสูตรน้องนีมาให้แล้วนะเนี่ยนีเขาทำไว้ให้หมอคือโยเกิร์ตนมพืชมองเห็นกันไหมเอ่ยเนี่ยตักแล้วเป็นโยเกิร์ตเลยนะเป็นวุ้นๆเลยนะโยเกิร์ตแล้วพอกินนะคะเขาจะใส่เป็นถ้วยแต่อันนี้เอามาโชว์ให้ดู มีกล้วยหอมราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อาจจะใส่กีวีหรืออะโวคาโดแล้วแต่ผลไม้ที่มีค่ะแล้วก็ โรยข้าวโอ๊ตหมอจะเอาข้าวโอ๊ตอบใน พวกอบอ่ะแล้วก็ใส่ไปเลย 1-2 ช้อนโต๊ะอะไรก็ได้แล้วโหกินแล้วอิ่มเลยค่ะเป็นมื้อเที่ยงที่อิ่มมากแล้วนี่เป็นแยมนะแต่เป็นแยมที่แบบสุขภาพมากไม่มีน้ำตาลเลย 100% เป็นแยมจากผลไม้เพียวๆหมอทำเองหมอซื้อเบอร์รี่รวมมาจากตามซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะเบอร์รี่รวม มีหลายชนิดเลยในถุงเนี่ยแล้วก็มาเคี่ยวในตั้งกระทะค่ะแล้วใส่เบอร์รี่รวมเข้าไปแล้วก็บี้ไปบี้มาในกระทะนั่นแหละแต่อยากจะให้ใส่มีความหวานก็ใส่ อินทผลัมหมอใส่ไป4เม็ด เอาเม็ดออกนะแล้วเหลือแต่ตัวอินทผลัมแล้วตำตำตำให้มันเหมือนน้ำตาลปี๊บเลยอะแล้วก็เข้าไปคั่วกับไอ้พวกผลไม้ที่เราซื้อมานะคะผลไม้ freeze อ่ะเบอร์รี่โอ้โหมีหลายชนิดเลยในผลไม้ freeze อ่ะห่อหนึ่งนี่เททำแยมได้เป็นกระปุกเลย แล้วสมมุติว่าช่วงนั้นที่บ้านเรามีอะไรล่ะ มีแก้วมังกรแดงก็เอาเนื้อแก้วมังกรแดงมาบี้ปนเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนมันเริ่มแห้งๆเป็นเนื้อแยมที่เราพอใจแล้วก็รอจนมันไม่ร้อนแล้วแล้วก็เทตักใส่ขวดโหลแก้ว ก็เนี่ยค่ะมาทานได้อร่อยมากๆสรุปแล้วเป็นผลไม้เพียวๆเลยอะใส่อินทผลัมว่าง่ายบางครั้งมีอะโวคาโดเยอะหมอก็เอาอะโวคาโดมาทำแยมคือแล้วแต่จะทำเลยอะค่ะแล้วพอมากินคลุกกันนะอร่อยเลยอะ แล้วโยเกิร์ตที่เราทำมันก็ปลอดภัยไงเราไม่ใส่น้ำตาลเราไม่ใส่สารกันเสียสารคงตัวอะไรทั้งสิ้น แล้วโยเกิร์ตพืชก็ work มากๆชวนให้เพื่อนๆทานนี่หมอทำถามสูตรนี้มาให้ว่าทำโยเกิร์ต ทำยังไงนี่เขาบอกว่าเอานมพืชมาเลยนะ เทใส่หม้อ แล้วก็ ตั้งไฟอ่ะคนไปเรื่อยๆไฟอ่อนๆนะคะนี่บอกงั้นเดี๋ยวไหม้คนไปเรื่อยๆแต่ต้องคนมันจะได้ไม่ติดหม้อคนคนคนจนมันเดือดบุ๊บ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  เดือดเสร็จแล้วก็ปิดไฟรอจน มันเป็นอุณหภูมิปกติเหมือนอุณหภูมิปกติแล้วไม่ใช่ร้อนอ่ะแล้วก็เอาหัวโยเกิร์ตนะคะหัวโยเกิร์ตเนี่ยละลายก่อนให้มันไม่ใช่เป็นก้อนโยเกิร์ตนะละลายในตักนม ที่เราทำในหม้อมาช้อนนึงก็ได้ช้อนสองช้อนละลายจนเรียบร้อยแล้วก็เทเข้าไปในหม้อนั้นคนให้เข้ากันให้ดีเลยแล้วก็ใส่ซุปเปอร์แวร์ไว้ปิดไม่ให้อากาศเข้าห่อผ้าให้มืดแล้วก็เก็บไว้ในที่ที่มันไม่โดนแบบโอ๊ยเดี๋ยวโดนมาคนมาชนมาสั่นคลอนไม่เอาให้มันที่ที่นิ่งไม่เคลื่อนไหวไม่สั่นแล้วก็ไม่โดนอากาศคือเราปิดซุปเปอร์แวร์ไว้แล้วก็ปิดห่อผ้าให้มืด12ชั่วโมงเองค่ะเป็นโยเกิร์ตเหมือนนี่เลยเป็นซุปเปอร์แวร์อย่างนี้เลยแล้วกินนึงได้ตั้งหลายรอบหมอกินทีนึง 4-5 ช้อนอ่ะให้นี่เขาตักช้อนโต๊ะอ่ะ สักประมาณ4ช้อนโต๊ะกว่าแล้วก็ใส่พวกนี้ค่ะผลไม้ใส่ข้าวโอ๊ตอร่อยมากๆมาชวนเพื่อนๆทำโยเกิร์ตเองทำแยมเองนะคะแล้วก็ เลยจะมาพูดถึงประโยชน์ของโยเกิร์ตให้ฟังด้วยหมอหามาให้ทั้งหมดมี 8 ข้อ ข้อที่1นะช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารระบบทางเดินอาหารของเราเพราะเมื่อกี้หมอบอกแล้วว่ามันเป็นโยเกิร์ตนี่มันคือนม จะนมพืชนมวัวก็ได้แล้วโดยหมักด้วยโปรไบโอติกหมักด้วยแบคทีเรียดีๆใช่ไหมมันก็จะเกิดการย่อยการเกิดแลคโตบาซิลลัสแบคทีเรียดีๆมันก็เป็นนมที่โดนย่อยแล้วโดนหมักแล้วงั้นมันโดนย่อยไปแล้วอ่ะงั้นเรื่องระบบลำไส้ระบบการย่อยอาหารเราไม่ย่อยยากเลยไม่เหมือนนมทั่วไปนมทั่วไปมันก็ยังไม่เคยโดนย่อยบางคนก็แพ้นมย่อยยาก ยิ่งเป็นนมวัวแพ้แลคโตสอะไรกันเยอะแยะนะคะแต่อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเพราะเราใช้จุลินทรีย์เนี่ยหมักจนเป็นโยเกิร์ตเปรี้ยวแล้วพอ12ชั่วโมงเมื่อกี้ที่หมอบอกพอมันเป็นอย่างนี้ต้องเข้าตู้เย็นนะถ้าปล่อยไว้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจะเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้นเพราะแบคทีเรียดีๆจุลินทรีย์มันก็ทำงานต่อไปเรื่อยแต่ถ้าเกิดเราเอาเข้าตู้เย็นมันก็จบขั้นตอนการทำแล้วก็ทยอยกินไปเรื่อยๆนะคะ งั้นข้อที่1ก็คือช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหารขับถ่ายดีลำไส้บีบตัวได้ดี นะคะ ย่อยง่ายหมดกังวลที่จะท้องอืดท้องเฟ้อท้องผูก นี่คือข้อที่1ข้อที่2ประโยชน์ของมันคือช่วยเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะมันคือโปรไบโอติก ตัวแลคโตบาซิลัสเลยก็มีการศึกษาเลยว่าแลคโตบาซิลัสเนี่ยแบคทีเรียที่ดีมันก็จะไปกดแบคทีเรียตัวไม่ดี พอแบคทีเรียตัวไม่ดีต่ำลง ลำไส้เป็นแหล่งของภูมิคุ้มกันในร่างกายถึง 70% จำได้ไหมคะ งั้นแบคทีเรียตัวดีๆในลำไส้เฟื่องฟูยังไง กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาว กระตุ้นการหลั่งสร้างไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ สารตัวนี้ค่ะช่วยฆ่าเชื้อโรคด้วย แล้วแบคทีเรียดีๆในลำไส้หลั่ง short chain fatty acid ตัวนี้กระตุ้นภูมิคุ้มกันอย่างดี เชื่อมโยง gut brain connection งั้นเรื่องระบบภูมิคุ้มกันจะดีมาก นะคะ ข้อที่3 คุมน้ำหนัก ช่วงนี้หมอน้ำหนักขึ้น หมอกินโยเกิร์ต หมอเริ่มมากินโยเกิร์ตแล้ว ช่วงแรกๆหมอก็กินนู่นกินนี่กินนั่น ตอนนี้ก็งดไปก่อนพวกถั่วเปลือกแข็งอะโวคาโดทั้งหลาย จริงๆแล้วหมอใส่กีวีนะเนี่ย แต่นี่เอาวันนี้มีอะโวคาโดเหลืออยู่ก็เอามาทำมาโชว์ให้ มันจะมีสีเขียวๆบ้าง นะคะ โยเกิร์ตนี่คุมน้ำหนักได้ดีเลยนะ เพราะว่ามันเป็น โปรตีนสูง อยู่ท้องอิ่มนาน ไฟเบอร์ก็สูง ใยอาหารสูงอีกนะคะ แคลอรี่ก็ต่ำมาก เลยรู้ป่ะ โยเกิร์ตยิ่งจากนมพืชเนี่ย no calorie เลยนะ ไม่ใช่ no calorie สิ มีแคลอรี่ต่ำแต่ no cholesterol เพราะว่า ผลิตภัณฑ์จากพืชไม่มีคอเลสเตอรอลนะ คนชอบเข้าใจกันผิดกลัว โอ๊ยกะทิมีคอเลสเตอรอลไหม โยเกิร์ตเป็นจากอะไรอย่างเงี้ย จาก ถั่วหลงถั่วเหลืองจะมีคอเลสเตอรอลไหม no cholesterol แล้วแคลอรี่ก็ต่ำ นะคะ แล้วแถมเราทำเราไม่ใส่น้ำตาล อิ่มอยู่ท้องลดน้ำหนักได้ดี ต่อไปข้อที่ 4 ป้องกันพวกโรคหลอดเลือดหัวใจโรค พวกหลอดเลือดเส้นเลือดความดันไขมันต่างๆ เพราะว่าอะไรคะ เพราะแบคทีเรียดีๆในลำไส้เนี่ยมันจะกระตุ้นระบบการย่อยอาหาร พอย่อยอาหารดีแล้วพวกไขมัน น้ำตาลต่างๆ พอเข้ามาจะเจอไฟเบอร์ ไฟเบอร์มีทั้งชนิดละลายน้ำและไม่ละลายน้ำ ไฟเบอร์ชนิดที่ละลายน้ำเป็นยังไงคะ จะช่วยลดการดูดซึมของน้ำตาล ถ้าเกิดฟังหมอมาหลายๆคลิป ไฟเบอร์จะละลายน้ำจะช่วยการลดดูดซึมของน้ำตาล ลดการดูดซึมของไขมัน ส่วนไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำก็จะพองตัว ทำให้อุจจาระพองตัวขึ้น ขับถ่ายก็ง่าย งั้นพอระบบการย่อยอาหารดี ดูดซึมสารอาหารดี และแถมมีพวกไฟเบอร์ต่างๆ คอยดักจับไขมัน งั้นโรคที่จะเกิดจากหลอดเลือดอักเสบ ไขมันในหลอดเลือด น้ำตาลในหลอดเลือด พวกนั้นก็จะดีขึ้น งั้นโรคหลอดเลือด โรคหัวใจต่างๆจะดีขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 เสริมสร้างความแข็งแรงของพวกกระดูกและฟัน เพราะในโยเกิร์ตเนี่ยเป็นแหล่งของโปรตีนที่ดีมาก โปรตีนก็เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของกระดูก กระดูกเนี่ยจากแคลเซียม ในโยเกิร์ตจะมีแคลเซียมค่อนข้างสูงนะคะ ก็จะช่วยเรื่องกระดูก ส่วนไอ้เรื่องโปรตีนในโยเกิร์ตก็ช่วยเรื่องกล้ามเนื้อ แล้วแถมในโยเกิร์ตเนี่ยมันจะมี แบคทีเรียดีๆทำให้ดูดซึมแคลเซียมได้เพิ่มขึ้นอีก แล้วมีตัวมันก็มีแคลเซียมด้วย แล้วแถมดูดซึมแคลเซียมได้เพิ่มขึ้นอีก งั้นเรื่องกระดูกและฟันเรื่องกล้ามเนื้อต่างๆจะแข็งแรงดีขึ้นนะคะ ต่อไปข้อที่ 6 ในโยเกิร์ตมีวิตามินนะ มีวิตามิน B1 มีวิตามิน K ซึ่งพวกวิตามินพวกนี้ก็เสริมสร้างทำให้ร่างกายฉันแข็งแรง วิตามิน B ช่วยบำรุงสมอง บำรุงเส้นประสาทด้วยนะ งั้น ทานเลยค่ะโยเกิร์ต ข้อที่ 7 ช่วยป้องกันและลดการเกิดมะเร็ง เพราะว่าพอกินโยเกิร์ตเข้าไปสมดุลแบคทีเรียเนี่ยดีๆในลำไส้เราดีขึ้น การที่ของเสียในลำไส้จะหมักดองอยู่ข้างในก็น้อยลง พอลำไส้พอเรากินอาหารเข้าไปของไม่ดี ก็โดนไฟเบอร์ที่ไม่ละลายน้ำละลายน้ำดูดซึมกันไปหมด งั้นก็คือลดของเสียในลำไส้ กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ได้ดี ก็ลดการเกิดมะเร็ง จำได้ไหมที่หมอบอกว่า all disease begin in the gut โรคทุกโรคมันเกิดจากลำไส้ คุณรักษาลำไส้ให้ดี ใส่โปรไบโอติกคือโยเกิร์ตดีๆให้มันเข้าไปทุกวันเนี่ย โรคต่างๆไม่ถามหาค่ะนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ลดการเกิดโรคกระเพาะอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยฟังคลิปเรื่องกระเพาะอาหารของหมอจะรู้ว่าสาเหตุของโรคกระเพาะคือ H. pylori แล้วถ้าเราใส่โปรไบโอติกจากสิ่งใดๆก็ได้ที่เป็นโปรไบโอติกเขาบอกว่าจะช่วยฆ่าเชื้อและลดเชื้อ H. pylori ลงได้เยอะมาก นะคะ งั้นเรากินโยเกิร์ตไปเนี่ยโรคกระเพาะดีขึ้น เพราะมันไปช่วยลดจำนวนของเชื้อ H. pylori ฆ่าเชื้อ H. pylori นะคะ โดยที่ H. pylori ไม่ใช่เป็นสาเหตุของโรคกระเพาะอย่างเดียวนะ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ก็จากสาเหตุของ H. pylori ด้วย งั้นก็วันนี้มาชวนทาน 8 ข้อ ประโยชน์ของโยเกิร์ต แล้วก็ทำโยเกิร์ตเองนะคะ เดี๋ยวเนี่ยจะกินแล้วโยเกิร์ต นะ ทีนี้มื้อค่ำหมอถ่ายตอนกลางคืน กลับมาจากทำงาน งดก่อนดีกว่าแช่เย็นไว้ พรุ่งนี้ค่อยทานนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ หาโยเกิร์ตมาทานกันหรือทำกันเองค่ะ โยเกิร์ตจากนมพืช ติดตามกันได้นะคะ ทางหมอปุ้มแพทย์หญิงศิรนาถสุขภาพดีคุณมีได้ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ